อาจารย์สาทิสครับผมขอเริ่มถามอาจารย์ก่อนได้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ที่คนไทยไม่นิยมกินข้าวกล้องเนี่ยแต่นิยมกินข้าวขาวเนี่ยเป็นเพราะว่าความเคยชินหรือเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วคุณภาพข้าวกล้องนั้นสู้ข้าวขาวไม่ได้
ผมรู้สึกว่ามันเป็นแฟชั่นนะครับ
ครับ
จะเรื่องการกินการอยู่การนอนอะไรต่ออะไรก็ตามทีเนี่ยมันมักจะเป็นแฟชั่น เพราะฉะนั้นพอมีความนิยมเป็นเป็นกระแสคลื่นเทบ่าเข้ามานี่ก็เราก็ตามกันไป
อืม
เหมือนอย่างกับเรื่องของฟาสต์ฟู้ดสมัยนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เห่อตามไปนี่ไม่ได้คิดถึงหรอกครับว่าเราเสียประโยชน์อะไรไปบ้าง เราไปทำอะไรไปบ้าง เป็นแต่เพียงว่าอยากจะทำตามแฟชั่นเขาเท่านั้นเองครับ
แต่อาจารย์สาทิสครับหลายคนที่ผมคุยด้วย รวมทั้งญาติพี่น้องผมหลายคน ถามว่าทำไมกินข้าวขาวเขาบอกว่ามันขาวกว่า
นั่นน่ะสิ
มันนุ่มกว่ามันขาวกว่า
นั่นน่ะสิครับ นั่นน่ะสิ
ของดีก็ต้องขาวของดีก็ต้องนุ่มจะว่าไง
แหม
<laughs> หรืออาจารย์ไม่ชอบขาวขาวนุ่มๆ
ผมชอบดำๆครับ ดำๆนี่ข้าวแดงก็ออกมาค่อนข้างดำนะครับ
อืม
แล้วก็ข้าวซ้อมมือนี่ก็สีคล้ำ เพราะว่าจะต้องเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าไปดูเรื่องเรื่องรสชาติก็ดีกว่ากัน ไปพูดถึงเรื่องคุณภาพถึงประโยชน์โอ้มันมากกว่ากันตั้งเยอะแยะครับ
ตรงอาจารย์ยืนยันในชั้นนี้ว่า
เป็นเพราะความเห่อ
เป็นเพราะความเห่อแต่ข้าวขาวนั้นคุณภาพ
แล้วก็
ในแง่โภชนาการในแง่อะไรต่อมีอะไรแพ้ข้าวข้าวกล้องหมดเลย
ก็เท่าที่ผมเคยศึกษามานี่ พวกแป้งขาวพวกข้าวขาวเขาเรียกกันว่าเป็น empty calorie มา
Empty calorie
ครับ คือเป็นพลังงานจริงแต่มันไม่เป็นพลังงานซึ่งจะมาเสริมประโยชน์ให้กับตัวเรา
อาจารย์ไกรสิทธิ์จะตอบคำถามผมไงครับ
คือคือผมคงมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิต แล้วก็มีการบริการทางด้านเทคโนโลยี
อืม
คือข้าวเนี่ยกินมากในแถวเอเชีย แล้วก็ในอดีตชาวบ้านก็ต้องตำข้าวมากินสักสองสามอาทิตย์ก็ต้องตำใหม่
อืม
ทีนี้เมื่อเกิดมีการบริการทางด้านเทคโนโลยี นั่นก็คือโรงสีทั้งโรงสีใหญ่โรงสีเล็ก ก็มีการขัดสีจนทั้งขาว ข้าวขาวนี่มันจะดูคล้ายๆผิวขาวนวล ต่างจากข้าวกล้องซึ่งดูผิวขุ่นๆ
อืม
แล้วขณะเดียวกันมนุษย์เองเนี่ยจริงๆก็คงวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปนี่ต้องการบริการซึ่งรวดเร็วขึ้น แล้วก็ข้าวขาวเองเนี่ยมันมันนุ่มกว่า แต่หารู้ไหมว่าได้ขัดสีไอ้สิ่งที่เป็นประโยชน์ออกไปเยอะเลยไปให้หมูกิน
อืม อืม
หมูก็เลย กินรำก็เลยมีพวก บี หนึ่ง บี สอง เยอะเลยครับ
นี่อาจารย์เห็นอย่างไรที่เรื่องความเคยชินเพราะว่าคนรุ่นอาจารย์รุ่นผมเนี่ยนะครับ
ครับ
เกิดมาก็กินข้าวขาวแล้วอ่ะเพราะว่าจะไปโทษจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
แต่เราเคยกินข้าวขาวเราเคยชินวัฒนธรรมการกินเนี่ยเปลี่ยนยากที่สุด
ใช่ครับ
พอกินไปกินมามันก็เลยเคยชินมันก็รู้สึกอย่างนี้ถึงอร่อยคำว่าอร่อยเนี่ยมันฝังอยู่ในความรู้สึกเรียบร้อย
ครับ ครับ
แล้วเพราะฉะนั้นพอเป็นข้าวข้าวข้าวกล้องถึงแม้ว่าอาจารย์จะบอกว่าโอ้โหมี บี หนึ่ง มี บี สอง มีอะไรต่ออะไรดียังไงก็ตามก็มันไม่อร่อยอ่ะเป็นไปได้ไหมที่คนรู้สึกอย่างนั้น
เอ่อคือคนคงชอบทั้งในเรื่องของสีสันว่ามันขาว แล้วก็มีบางทีวาวซะอีก แล้วขณะเดียวกันถ้าเผื่อซุปเป็นข้าวที่บอกว่าเม็ดยาวและหนาอีกยิ่งชอบไปอีกนะครับราคาก็แพง
อืม
แล้วขณะเดียวกันรสชาติของมนุษย์เนี่ยโดยทั่วไปมักจะไม่ชอบอะไรหยาบๆชอบอะไรที่นุ่มๆอันนี้เป็นรสชาติธรรมดาของมนุษย์แล้วก็บางทีก็ไปติดในเรื่องของความหวานนิดนึงความมันนิดนึง
อืม
ที่ถ้าเผื่อมีข้าวขาว ซึ่งมีความมันแล้วก็มีเม็ดโตสิอีกก็เลยติดกัน
อ๋อ
แล้วถ้าเผื่อภาวะนี้ถูกสร้างเงื่อนไขขึ้นสัก สิบยี่สิบ ปีต่อมาเนี่ยก็เลยกลายเป็นกินข้าวขาวทั้งประเทศครับ
ผมเห็นภาพเลยอาจารย์พูดมนุษย์ชอบอะไรขาวๆเนียนๆนุ่มๆเงาเงาวาววาวสุยาวๆด้วยนะฮะแม่
ครับ
คือผมไม่ไม่รู้สึกว่าเราไปเน้นกันถึงให้เรื่องความสะดวกนะครับหรือว่า ข้าวมันขาวแล้วมันน่ากินไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่ความผูกพันที่เรามีกับข้าวนี่มีตั้งแต่เกิดแล้วเราผูกพันอยู่กับข้าวครับ แล้วเวลาที่ปลูกข้าวเนี่ยก็มีความรักมีความมีความนับถือข้าวเอาข้าวมาอยู่ในยุ้งก็มีความรักข้าวแล้วเวลาที่เราตำข้าวกินเนี่ยเรารู้สึกนะครับไอ้ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันหายไป
ครับ อืม
แล้วที่เมื่อมันหายไปเนี่ยข้าวขาวมันเข้ามาแทนที่นี่เราไม่ได้ตำข้าวเราไม่ได้ปลูกข้าวเหมือนอย่างแต่ก่อน
ครับ
มันกลายเป็น
เราใช้เงินซื้อมาถึงกินเลย
ผมต้องบอก มันเป็นถึงได้เห่อนะครับมันเป็นเพราะความเห่อครับ
อืมครับ
อาจารย์ผมเนี่ย
ครับ
ทานข้าวกล้องทุกวันนะเป็นเวลาสิบปีมาแล้ว
อ๋อลงสีนี่ก็กินข้าวกล้องด้วยนะ
นะเฉพาะผมเองเนี่ยนะผมผมกินข้าวในครอบครัวผมเนี่ยมีผมกินคนเดียวภรรยาไม่กินลูกไม่กินนะฮะแต่
อ้าว
สิบ
ผมน่ะกิน
สิบปีแล้วนะเองเหรอ
เป็นสิบปีแล้วนะฮะ
แล้วก่อนหน้าสิบปีไม่ได้กินนะครับ
แต่ก่อนนี้กินข้าวขาวนะฮะ แต่นี้จะเล่าให้ฟังว่าเวลานี้ผมกินข้าวกล้องเนี่ยผมก็ต้องเลือกนะฮะไปซื้อข้าวหอมมะลิที่เป็นข้าวกล้อง
อืม
แล้วมาหุงต้มเป็นข้าวต้มนะฮะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ข้าวหอมมะลิเนี่ยมันมันมันแข็งมันสากรสชาติมันไม่ดี
อืม อืม
เรารู้ทันทีเลยนะฮะเพราะมากินเนี่ยรู้แล้วนี่ไม่ใช่ข้าวหอม
อืม
และเดี๋ยวนี้จะซื้อข้าวหอมมะลิที่แท้ๆซื้อยากนะฮะเพราะฉะนั้นมันปลอมปนมาเรื่อยเราแม้กระทั่งค้าข้าวเรายังซื้อข้าวหอมมะลิดีๆกินไม่ได้นะฮะ
อืม อืม
แต่ถ้าอาจารย์นะเมื่อสมัยที่อาจารย์เด็กๆกินในข้าวข้าวขาวเออข้าวข้าวข้าวซ้อมมือเนี่ย
ข้าวซ้อม ข้าวซ้อมมือ ครับ
ถ้าไม่ใช่พันธุ์หอมมะลิเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแข็งเพราะเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกแข็งมากนะฮะ
ไม่ ยังไงก็ไม่ทราบมันจะเป็นความเคยชินผมไม่รู้สึกครับอาจารย์ครับ
มันมันอยู่ที่อะมิโลสนะฮะถ้าท่านถ้าอะมิโลสสูงเนี่ยกินไม่ได้นะฮะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นความเคยชินครับ ยัง
กลางๆอาจจะพอทนได้ถ้าต่ำมันดี
ผม ผมฟังดูเนี่ยมันมันจะชักจะเรื่องความเคยชินด้วย
แน่นอน
ของดรสาทิตนั้นเคยกินข้าวแข็งๆมาก่อนพอกินข้าวนุ่มข้าวนิ่มเนี่ยบอกมันเละเลยมันไม่อร่อยอ่ะมันต้องแข็ง
ยัง อย่างนี้ครับอาจารย์ครับแม้กระทั่งบัดนี้นะครับมีคนถามผมบ่อยๆว่า ข้าวเนี่ยมันแข็งมันกระด้างแล้วจะทำยังไงนะครับข้าวซ้อมมือนะครับผมก็บอกความจริงเคล็ดลับมันมีอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับก่อนที่จะหุงข้าวเอาข้าวแช่น้ำไว้ก่อนสักสองชั่วโมง
อ๋อ
พอเวลาหุงพอโอ้โหมันนุ่มด้วยหอมด้วยครับมันออกมาหมดครับมันช่วยเยอะ
อ๋อมันจะช่วยให้นุ่มด้วยสองชั่วโมงของสูตรของอาจารย์นะครับ
สองชั่วโมงครับหรือว่าจะขี้เกียจก็แช่ไว้ค้างคืนเลยก็ได้ครับ
ครับ คุณบรรพตกินตอนนี้กินข้าวขาวหรือกินข้าวกล้อง
ตอนนี้กินข้าวกล้องเลยครับ
อ๋อ
นะฮะ มากินข้าวกล้องเมื่อทำโครงการนี้นะฮะแต่ก่อนนี้เคยชินนะฮะ
ยอมรับเลยว่าเคยชิน
เคยชินเพราะว่าเกิดมา รุ่นของผมนี่รุ่นสี่สิบนะฮะรุ่นอาจารย์สาทิสนี่รุ่นเจ็ดสิบ
อืม
นะครับรุ่นเจ็ดสิบเนี่ยนะฮะกินเพราะว่าเห่อ
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นคุณค่า
เจ็ดสิบเจ็ดสิบกินเพราะเหอะเหรอ
นะฮะหมายความว่าตอนนั้นเป็นคุณค่าครับว่าเป็นข้าวเจ้านะฮะผมหมายถึงสมัยโน้น
เจ็ดสิบอื่นๆคนอื่นๆ
นะ นะฮะแต่พอผมนี่เกิดมาพ่อแม่ก็ให้กินข้าวขาวมาตลอด
อืม
นะครับจนมาถึงเมื่อปีที่แล้วนะครับที่จะทำโครงการข้าวกล้องเบอร์ห้าเนี่ยนะครับไปเห็นในโรงสีนะครับจึงหันมากินข้าวกล้องแต่ตอนนี้เมื่อหันมากินข้าวกล้องแล้วเนี่ยปัญหาทำไมคนอื่นจึงไม่กิน
อืม
นะฮะปัญหาเนี่ยหนึ่งก็คือความเคยชินแต่ตอนนี้มีปัญหามากกว่าความเคยชินนะครับก็คือเรื่องราคา เพราะว่าปัจจุบันนี้ราคาข้าวกล้องเนี่ยในตลาดสูงกว่าข้าวขาว
โอ้ ข้าวขาวอีก
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้มากินข้าวกล้องมันเกิดปัญหา
อืม
นอกจากค่านิยมเคยชินแล้วเนี่ยราคาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นปัญหา
โอ้